ฐานเลยนะเนี่ย
<laughs> ทั้งตะกร้าทั้งห่อ
วันนี้มาเข้าสวนเข้าสวนวิทยาเก็บมัน อันนี้มะละกอ
มะละกอ ถึงแล้ว เข้าทางร้านเสียตั้มนะ
พูดถึงคนที่เขามีแบบสวนเองเขาก็ไม่อยากเลย
ตั้มปลูกกล้วยแล้ว
บรรยากาศดีดีท้องนา ข้าวสวยมากเลย อากบไม่ไปเหรอ
ไม่ไป
ฮะ
ไม่ไป
อ่ะ
มะนาวต้นไหนผม
ที่พาดไปร่องนะครับแล้วก็เอาเหล็กนะพาดไปร่องนะ เหล็กได้ทั้งร่องเลยร่องนะครับ
โอ้
ผมจะเอาเอาทิ้ง
จะจะโละทิ้งเหรอเสียดายเนาะ
เดี๋ยวเก็บไปส่งยี่ผม
อืม
โอ้โห
เดินได้ไหมเจ๊
ได้สบายมาก
ได้ก็ต้องได้
ไม่ได้ก็ต้องได้ทำไมมันเล็ก
ทำไมมันเล็ก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพึ่ง
นี่นี่เอาไม้จับเนี่ยอ่ะ
ระวังลื่นนะ
เอาเอานี่จับเนี่ยอ่ะ
เอาไม้ตรงกลางเลยจะได้จับได้
เออนะ จุ่มลงไป เออนะ เออ เออ
มีอีกเหรอ
แล้วไม่ตกใส่คนด้านหลังด้วยนะ
ฮะ มีอีกเหรอ
อีกแถวหนึ่ง
กบแล้วไปทางนู้นเดินไปหน่อยนะครับโอ้โห น้ำลูกใหญ่ๆนั่นเลย
ไหนเลยทางข้าม
นี่นี่นี่ นี่ก่อน
น้ำมันอยู่ร่องเดียวกับเจ๊ร่องถัดไปนั่นแหละแต่มันอยู่ท้ายร่อง
ไม่ มันไม่มีที่เดินไง
นี่นี่นี่พ่อจะเอามากันนี่ เดินไปก่อนเลย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้แหละ พาดปึ๊บ
อ่ะ
หนูตากล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจับให้อันนี้ จับเดี๋ยวเดี๋ยว
ลึกเหมือนกันนะเนี่ยนะ
จับดีๆนะ ตกอ่ะเอาเขาเหยียบเลย
กลัวมันพลิก
เออ
มา
เอาไม้มาด้วยมาเดี๋ยวพ่อ
<laughs>
โยนลงมาไม่ไม่เออเออ ไปหนึ่งไปหนึ่งโอเค ไป ทำไว้นี่ก่อน
แถวนี้ใช่ไหม
เออ
ต้นเดียวก็พอแล้วพี่กุ้ง ไม่ต้องเดินหรอก
โอ้
ลูกเท่ามะนาว
ย
ลูกเท่าส้มหรือลูกเท่ามะนาว โอ้ดูมะนาว น้องเขาจะขุดทิ้งแล้วมาเก็บ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยด้วย
อืมเสียดายจังเลยวันเนี้ย ขุดทิ้งทำไมวะเนี่ย
น่าทำไอ้ซีฟู้ดเนาะอย่างเงี้ยนะ
อืม
เออทำไมกบไม่เก็บไปขายตา
เดี๋ยวก็เก็บให้เรามาเก็บ
โอ้ยร่วง พี่กุ้งมันร่วงเล็ก นี่กลัวไอ้หนามจิ้มตา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกที่
เก็บให้
ที่มันร่วง
ไม่ใช่หนูว่าทำร่วงเสียดาย
เออ
ไอ้ตัวเหลืองๆด้านๆไม่ต้องไปเอาเด้อ น้ำลงน้ำแข็ง
อ๋อเออ
อุ้ยมีไข่ด้วย รังนก อันนี้เขาเรียกนกอะไรล่ะพี่กุ้งไข่
ไม่รู้เหมือนกัน
แบบนี้ใช้ไม่ได้เหรอเหลืองๆ เก็บ แบบนี้ใช้ไม่ได้เหรอเหลืองๆ เก็บ ที่ที่เราไปเก็บในนากันอะนอนอยู่โคนต้นเลยอะ
อ๋อ อ๋อเนี่ยเขาไม่เยอะๆเลย
โอ้
อืมก็จะโละทิ้ง กบว่าเดี๋ยวโละทิ้งเลย
แต่ก็คงอีกนานมั้งกว่าจะโละ
โอ้แค่นี้ก็ร้อนเหมือนกันเนาะ
โอ้ยมะนาวเยอะมากเลย นี่
นี่แม่มีรังนกด้วยไงไข่นก
อุ้ย
ไม่มีเวลาเก็บนะ ลูกเต็มไปหมดเลยไม่มีเวลาเก็บมันร่วงเต็ม
เนี่ยต้นเนี่ยโอ้โห กุ้งไม่มาช่วยเก็บ เก็บไม่ทันป้ามัวแต่เก็บถั่ว พอแล้วกุ้ง โอ้ดูร่องน้ำร่องน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยอีกสิบลูกก็
นู่นห้างนา ผักบุ้ง ผักบุ้งนา ปวดมะนาว โดนหนามมะนาว โอ้ทั้งใส่ทั้งก้าทั้งหอบเลยนะพี่กุ้งอ่ะ
<laughs> ไม่เปรี้ยวจะว่าไงแล้วตอนนี้ <laughs> ไปพอแล้วเยอะจัด
หายากเลยเก็บเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยว ผ่านเลยนะเนี่ย
<laughs> ทั้งตะกร้าทั้งหอบเอาเอา เอา